สวัสดีครับอยู่ช่องลุงชู Channel เพื่อนนะอยู่ในเกม Lucky neko ทุนสี่เก้าเก้า bet เท่าไหร่ดีท่านผู้ชมห้าไหม bet ห้าท่านผู้ชม ยังไงยังไง คูณสี่ไปดิท่านผู้ชม สี่ไปโอ้โห โอ้โห อย่าเหงาเลยลูก โอ้สวยแต่ต้นหรือเปล่าท่านผู้ชมมาหลอกอีกแล้ว เต้าเหมียวยังไงลูก โอ้แต่ไหลน่ารักอยู่นะ คูณสี่สวย ร้อยยี่สิบหกบาทท่านผู้ชม อือหือ คูณหกไปดินอนนอน ไหลไปคูณหกไป อืม คูณหกอีกแล้ว คูณหกสวย โหไม่แย่หรอกท่านผู้ชมเอาเรื่องอยู่ หนึ่งสี่เจ็ดท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบ วันนี้หวานเจี๊ยบ Lucky neko หวานเจี๊ยบ คูณสี่ไปสวย อย่างนั้นแหละ เต็มแผงอย่างนั้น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 แหละไปต่อลูก อืมสามสิบหกบาทโอเคไม่แย่ไม่แย่ท่านผู้ชม เฮ้ยวันนี้ไหลดีว่ะ คูณสี่ ไหลไหมคูณสี่อย่างนี้ไม่ไหลว่ะท่านผู้ชม อ้าวยังไง ยังไง ไปลูกไปไปลูกไป โอ้ย หกหมุนหกหมุน โอ้โหมีแต่ตัวคูณนะผู้ชม เออมีแต่ตัวคูณนะมึงจ่ายก่อนฮัลโหล อืม เอออย่างนั้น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  อย่างนั้นอย่างนั้นสวย เท่าไหร่วะนะสองร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม ลั่นแล้วต้องหนีท่านผู้ชมลั่นแล้วต้องหนี อือหือ อย่างนั้นคูณยี่อย่างนี้สวยงามเลย คูณยี่ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เอาเรื่อง ร้อยเก้าสิบท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายแล้ว หมุนสุดท้ายน่าจะเหงา อีกสักหน่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยหนี อืม มาหน่อยดิลูก ไม่เหงาจังอะ อือหือคูณหก คูณหกไปอีกดอก โอเค ไม่แย่ไม่แย่ท่านผู้ชม ไหลไหมไหลไหม ไหลอยู่ ไหลอยู่ สวย โอ้โห โอเคเยี่ยมเลยนะวันนี้ท่านผู้ชม โอ้โหเอเต็มแผงอย่างนี้ สวย โอ้สวยจัดเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ เชียเบ็ดห้านะเนี่ยวันนี้ เอาเรื่องนะ อื้อหือ โหเหงาเกิน อือหือ คูณแปดไปดิไหลไหมไหลไหม โอ้ไม่ไหลว่ะ ใส่ต้องหนีนะท่านผู้ชม เงียบแล้วท่านผู้ชม โอ้ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะแม่งเงียบแล้วดูจากทรงแม่งจะโดดแล้วอืมฝากกดไลค์กดแชร์ใช้ห้องลุงชูเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเด้อท่านผู้ชมใครอยากตามก็คอมเมนต์ด้านล่างนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ